สวัสดีครับผม Indy DIY นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการสอนวิธีการเปลี่ยนแผงกันความร้อน Honda City นะครับผม คันนี้ก็เป็น Honda City ปี 2012 นะครับ ก็ ดูจากสภาพแล้วแผงกันความร้อนน่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมก็ต้องทำการเปลี่ยนนะฮะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยดีกว่านะครับผมว่าทำยังไง ขั้นแรกนะครับก็ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ แทบจะเป็นขั้นตอนที่ ง่ายที่สุดนะครับก็คือการ ดึงปุ๊กนะครับ เป็นปุ๊กพลาสติกนะครับ คือของ ใหม่ที่เราเบิกมาเขาก็จะแถมมากับปุ๊กตัวใหม่นะครับ อันนี้ก็แกะออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหักนะครับผมก็จะมีอยู่ ประมาณ 5 จุด 6 จุดนะครับผมก็ทำการแกะออกให้หมดนะครับ นี่ ขั้นตอนก็สบายๆ เรื่องทำลายไว้ใจเรา นะฮะก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแผงกันความร้อนอันเดิมนะครับผม นี่ ต่อไปนะฮะก็ถึงขั้นตอนนะครับผมก็ทำความสะอาดนะครับนี่เราจะเห็นได้ว่ามันมีคราบฝุ่นที่เข้าไปเกาะอยู่นะครับผมเราก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะเตรียม แผงกันความร้อน อันใหม่ใส่เข้าไปนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเตรียมของใหม่นะครับที่เบิกมานี่ กำลังจะเตรียมใส่นะดูรูให้ตรงนะครับผมนี่ก็จะมีรูนะฮะใส่ไม่ยากนะครับผมก็ ทาบรูให้ตรงแล้ว อย่างนี้นะครับผมแล้วก็เราก็กดปุ๊กลงไปแค่นั้นเองง่ายๆจบขั้นตอนนะครับผม เป็นไงล่ะอะไรจะง่ายขนาดนั้นนะฮะ เนี่ยนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็สวยงามนะครับดูดีขึ้นเป็นกองเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ อะไหล่ที่ศูนย์นะฮะก็เบิกไม่แพงนะ408 บาทเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ใส่เองได้ง่ายๆนะครับผมไม่ต้อง มีขั้นตอนอะไรที่ยุ่งยากหรือต้องไปหาอู่หรือช่างนะครับผมก็ น่าจะมีประโยชน์นะฮะสำหรับการทำคลิปนี้นะฮะก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะฮะเดี๋ยวหาทำ เทคนิคคลิปดีๆนะฮะในการ DIY รถด้วยตนเองนะครับผมไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ